สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอาการของเครื่อง Canon นะครับ G2010 นะครับ ลูกค้าแจ้งว่า เวลาสั่งปริ้นแล้ว ดึงกระดาษไม่ลงนะครับผม เดี๋ยวเรามา test ดูกันนะครับ เนี่ยครับ มีเสียงดึงกระดาษแล้วดึงนิดเดียวครับ ดึงได้นิดเดียว เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขกันนะครับ แล้วก็มาดูสาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะครับผม ก็ขั้นตอนแรกก็ถอดปลั๊กเลยนะครับ ถอดปลั๊กเลย ครับ ดึงกระดาษออกนะครับ มองนะครับ ให้เรา มอง ลงดูที่ช่องนะครับ ช่อง ใส่กระดาษนะครับ ว่ามีอะไรติดข้างในไหมนะครับ ถ้ามองไม่ถนัดให้ขันน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ ขันน็อต2ตัวก็จะเอาชุดนี้ออกได้นะครับ นี่ครับ ก็มองดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรติดไหมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นข้างในขาวๆนั้นไหมครับ ตรงนิ้วผมนะครับ เห็นไหมครับ มันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ น่าจะเป็นปากกาไหมครับ นี่นะครับ สาเหตุนะครับ ก็หา อะไรเขี่ยๆดูนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวต้องหาไขควงหรือว่าเป็นเหล็กที่ยาวๆครับ เขี่ยมันออกมานะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มองเห็นไหมครับ นะครับ อยู่ข้างใน มันเป็นช่องทางเดินกระดาษนะครับ ดึงลงไปแล้วมันไปติดนะครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ได้อุปกรณ์แล้วนะครับ ก็เขี่ยมันออกมาดูเลยนะครับ มันจะออกไหม โอ้ ติด มันติดอยู่กับลูกยางหนึ่งกระดาษนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ ก็ดันมันออกมา ทางไหนทางหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้มันหลุดออกจาก ชุดลูกยางหนึ่งกระดาษนะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่เราไม่ต้องรื้อนะครับ จริงๆมันรื้อได้นะครับ แต่ว่า วิธี นี้มันก็ได้เหมือนกันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สาเหตุที่มัน กระดาษติดนะครับ ก็อาจจะเป็นมีเด็กนะครับ เด็กที่อยู่บ้านนะครับ หาเวลาเล่นนะครับ ก็หาอะไรมา หยอดมาเสียบนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้ามีเด็ก เล็กเด็ก ที่เรากำลังแบบดื้อนะครับ อยู่บ้านนะครับ นี่ครับ ก็สาเหตุนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูกันนะครับ ว่าเอามันเป็นปากกาเหรอ อ๋อ เป็นเหมือนเมจิกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา test ดูกันนะครับ ประกอบแล้วก็มา test ดูกัน ก็เสียบลงตรงๆนี้แหละครับ ฝาแล้วก็ขันน็อต โอเคครับ ก็มา test ดูกันนะครับ ว่ามัน หมึกจะออกครบไหมนะครับ แล้วก็อาการที่แก้ไขเมื่อกี้มันจะหายไหมนะครับ ที่ว่าดึงกระดาษลงมาแล้วติดนะครับ นี่ครับ ก็ดึงกระดาษปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นสีกันนะครับ ว่าหายไหมนะครับ ว่าจะออกไหมนะครับ สีก็ ออกครบปกตินะครับผม โอเคครับผม นี่ครับ สีก็สวยปกตินะครับ สำหรับใครที่เจออาการนี้ก็ลองไปเช็คดูนะครับผม เผื่อเจออาการแบบนี้นะครับ ดูระบบหมึก ระบบหมึกก็เต็มปกตินะครับผม แต่ถ้าใครดูแล้วมันไม่มีอะไร มันอาจจะเป็นเศษเล็กๆข้างในนะครับ วิธีแก้ไขอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรา เอากระดาษนะครับ ใส่ด้านหน้านะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับ แล้วมันจะดึงเข้าไปแบบนั้นนะครับ นะครับ อีกวิธีหนึ่งที่มันติดไอเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ เวลาเราเอาใส่เราต้อง เอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกนะครับ นะครับ เอาเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ งัดเซ็นเซอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้ เวลาเครื่องมัน warm เราก็เอากระดาษ เสียบเข้าไปนะครับ กระดาษมันก็จะดันสิ่งที่มันติดค้างอยู่ข้างในครับ ขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ หรือเราถอดปลั๊กเลยก็ได้ครับ เอากระดาษวางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็หมุนเฟือง เฟืองด้านข้างนะครับ มันจะมีเฟืองอยู่ด้านข้าง เฟืองขาวๆใหญ่ๆนะครับ เฟืองตรงเนี้ยนะครับ ตรงนิ้วผมนะมันจะมีเฟือง แล้วก็เอามือหมุนเฟือง เพื่อที่จะให้กระดาษมันเลื่อนขึ้นไปนะครับ นี้วิธีนี้ก็แก้ไขได้ครับง่ายๆ ก็อย่าลืมเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ งัดมันขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้กระดาษมันผ่านไปได้ปกติ มันก็จะไปดันเศษอะไรที่มันหล่นลงมาครับ มันก็จะดันขึ้นไป ดันขึ้นไปตรงนะครับ ตรงช่องนะครับ ช่องนะครับนี่มันก็จะเห็นว่าอะไรติดอยู่ข้างในนะครับ วิธีนี้ก็แก้ได้นะครับ ประการนี้แบบไม่ต้องรื้อเครื่องนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ยังไงก็ลองไปดูนะครับสำหรับถ้าใครมีเครื่องอยู่บ้านนะครับ อาการนี้โอเคครับสวัสดีครับ